ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
ครับก็มาถึงช่วง Behind the Song อีกครั้งนะครับและครั้งนี้ก็จะมาพบกับพี่พลครับ
โหพี่พลเลยเหรอครับ
พี่พล
อาเชิญมาพบกับ
น้องพล
ยังไงดีวะน้องพล
เออ พลเป็นมือกีตาร์วงแคลช
ครับผม
แล้วก็ วันหนึ่งก็พัฒนาตัวเองจาก ศิลปินไปเป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
ซึ่ง ก็ได้ produce เพลงหนึ่งออกมา
ครับผม
ยอดวิว หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านวิว
ครับ
เยอะที่สุดในประเทศ อันดับที่สามสิบเอ็ดของโลกเพลงนั้นน่ะชื่อเพลงไกลแค่ไหนก็คือใกล้ของ Getsunova
เนี่ยครับ ไกลแค่ไหนคือใกล้ ใช่ Getsunova ครับ
เออเขามาเจอกับพลยังไง
ก็คืออยู่อยู่ที่ดักบาร์ด้วยกัน อยู่ค่ายเดียวกัน
อ๋ออ๋ออยู่แล้วอยู่แล้ว
ใช่ อยู่ค่ายเดียวกัน แล้วก็มาเจอแล้วทีนี้พี่อั๋นนะครับ ก็เลยแบบพลสนใจไหมอยากลองทำงานกับ Getsunova ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมก็ไปดู background ไปดูว่าเอ้น้องๆเขาทำงานไง เอ้ยทำงานเอง
อืม
อันดับแรกคือผมก็จะเลือกน้องๆที่ต้องทำงานเองได้พอสมควรเพราะผมถือว่าวงเนี่ยมันมีลายมือของมัน
อ่า
ใช่ใช่
อ่าอ่า
เราไปสร้างให้ทั้งหมดอ่ะวันหนึ่งอ่ะวงมันจะอยู่ไม่ได้
อ่า
อ่าอ่า
นะเพราะฉะนั้นวงมันต้องมีของของมันอย่างน้อย
อ่าถูก ถูก
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามาเติมที่เหลือ
อ่า
อย่าง Getsunova เนี่ยมันก็คือ experimental pop
อ่าอ่า
อืม
pop rock อะไรอย่างเงี้ยครับผมจากงานที่เขาซนๆของเขานั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ไกลแค่ไหนคือใกล้เนี่ย น้องแต่งมาหรือว่าคน assign ให้น้องแต่ง
น้องแต่งมา
น้องแต่งมา
น้องแต่งมาเองคือไม่มีการบีฟด้วย
ไม่ ไม่เกี่ยวอะไรเลย
เพลงนี้ไม่บีฟด้วยคือ
อ่า
เรามีเพลงในสต็อกอยู่แล้วแล้วแล้วปนดเนี่ยคนที่เขียนเนื้อเนี่ยเขาก็จะพยายามเขียนเรื่อยๆถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่ตั้งแต่วันที่เขาเขียนเขียนมาจนวันนี้โอ้โหลายมือเขาชัดมากเขาชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วเข้าใจ
ดีขึ้นเรื่อย
logic ของเพลง
อ่าฮะ
มากขึ้นเรื่อยๆ
ๆอืม
จนทุกวันนี้ผมต้องคอยเขาเอามาเป็น consult ให้กับการที่แบบผมทำศิลปินคนนี้นด
อ๋ออ๋อ
logic มันได้วะ
ดูให้พี่หน่อยอ่าอ่าอ่า
โอเคป่ะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็วันหนึ่งเขาก็เขียนไกลแค่ไหนคือใกล้มาผมฟังครั้งแรกผมก็ เออเพราะว่ะ แต่ไม่รู้มันจะดังหรือเปล่านะพี่
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้เลยแต่รู้ว่าเพลงนี้เพราะแต่ว่าเมโลดี้ช่วงแรกจะกระดกกระเดกอยู่เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนเขียนเขา
อ่า
เขียนเนื้อนะ
จะลืมลืมลืมเรื่องเมโลดี้
อ่าอ่าใช่
อ่าอ่า
อ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
เอาเอาเนื้อนำ
เอาเนื้อตั้งเอาเนื้อตั้ง
เอาเนื้อนำ
เนื้อตั้งนะเมโลดี้ตามแต่ในมุมผมผมเป็นโปรดิวเซอร์ผมเป็นนักดนตรีผมรู้สึกว่าเมโลดี้มันมีความสำคัญ ขยับโน้ตนี้ขึ้นไปหน่อยเดี๋ยวแก้คำนี้นิดนึง
อ่าอ่า
ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้
เพราะมันจะมีจังหวะที่คนเนื้อให้คนดนตรีขยับคนดนตรีทำเสร็จปุ๊บคนเนื้อขอขยับโน้นนี้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะโม่กันตบไปตบมาจนมันเป็นอันนี้ครับจนมันเป็นแบบนี้
เออเออ ใช่ใช่ ตอนแรกพี่ได้ยินชื่อเพลงอ่ะ
อีกนานแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
ทำไมมัน มันงงเว้ยเอ๊ะไกลแค่ไหนคือใกล้
ใช่ไกลแค่ไหนคือใกล้
แบบเออไกลแค่ไหนคือใกล้เนี่ยมันงง
นะ
เนี่ยมันผมฟังแรกผมก็งง
เออ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด
ผมก็งงไกลแค่ไหนคือใกล้พูดแล้วมันแบบมันจะมีความวกวนอยู่ในเนี้ย
เออแต่ถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจทันทีที่นั่นแบบยังไงเราก็จำเลยรู้สึกเออเฮ้ยมันเป็นคำพูดที่ประหลาดมากนะ
สนใจ ใช่ ใช่ประหลาด
สวนสวนทาง logic อะ
ใช่
ต้องมาดูเนื้อพอมาดูเนื้อเนื้อพูดอะไรอีกนานแค่ไหน
ใช่ใช่
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
จะอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
บอกที
เออคือเหมือนจะพุ่งพลกับเธอนั่นแหละเออแบบ
อืม
คือผมว่ามันเป็น moment นี้ด้วยครับคือ moment แบบบางทีเราเราพยายามรักใครสักคนหนึ่งพยายามดูแลเขาอะ
อ่าอ่า
เออ
แต่เราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันเกิดคำถามว่าโอ้นี่เราก็เดินมาไกลแล้วนะ
ไม่ เออ
อ่า
แต่มันยังไม่ใกล้สักที
เออแต่ยังไม่ถึงเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ว่าทำไม เดินมานานนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร
โปรดิวเซอร์สำคัญยังไงกับเพลง สักเพลงหนึ่งเนี่ยสำคัญยังไง
ผมว่ามันมันเหมือนผู้จัดการทีมฟุตบอลนะครับ
อ่าเป็นเฟอร์กี้
ใช่ไหม ผม เออประมาณนั้นก็คือดูภาพรวมอยู่ว่า
อ่า
เอ้ยนักเตะมันเตะยังไงวงมันเล่นยังไง
อ่าอ่า
วงมันซ้อมยังไงอะไรเงี้ยเราก็ดูภาพรวมอยู่แล้วก็คอยบอกว่าเออเฮ้ยประมาณนี้เยอะไปน้อยไปผมว่ามันจริงๆแล้วการเป็นโปรดิวเซอร์มันคือการ
อ่า
manage
อ่าฮะ
อ่า
เพลงเพลงหนึ่งให้ออกมาแล้วไปถูกทิศทางถูกเป้าหมายที่เราอยากจะให้เพลงนั้นมันไปนั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วถ้า
อ่า เห็น อืม
description จริงๆของมันเลยเนี่ย
อ่า
คุณต้องมองเห็นตลาดด้วยว่าเพลงเพลงนี้มันจะต้องไปอยู่ใน
อ่าฮะอ่าฮะ
target อายุกลุ่มอายุเท่าไหร่
อืม อืมใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วสินค้าที่เราจะไปขายเขาอีก
แล้ว อ่า อ่า
แล้วเพลงนี้จะขายสินค้าอะไรได้ล่ะ
อ่า
ต้อง list มา
แล้วแล้วเอ่อทำไงถึงจะซื้อความเชื่อใจจากจากพวกศิลปิน
จากศิลปิน
น้องๆ
อ่าเพราะศิลปินนี่ไงแน่นอนนะ
อ่า มาถึงเจอปุ๊บเจอโอ้พี่พล
มีลูกตีดแน่ๆ ครับ
ก็คงมองพี่พลเป็นโปรดิวเป็นศิลปินด้วยกันมั้ง
ใช่ใช่
เออ
ใช่ไหม
ผมว่ามันก็คือความที่เราต้องใช้ชีวิตร่วมกัน
อ่าฮะอ่า
เลยคือแบบ อาทิตย์หนึ่งอาจจะเจอกันอย่างน้อยสักสี่ห้าวันเลย
อ๋อ
ทำงานด้วยกันทุกวันทุกวันวันกินข้าวด้วยกันอ่ะออกไปกินข้าวด้วยกันกลับมาทำงานต่อถึงเวลาอ้าวเลิกเลิกอ่าอาจจะมี hang out กันบ้าง
อ่า
ให้รู้ว่าเวลาเราทำงานแบบนี้เราสบายกันแบบนี้เราสนุกกันแบบนี้เวลาเราขายเพลงไม่ผ่านร่วมกัน
อืม
อ่าฮะอ่า
มันเป็นยังไง
อ่า
อ่า
ขายเพลงผ่านร่วมกันน่ะมันเป็นยังไง
อ่า
แล้วแล้วอ่ะแน่นอนซึ่งมันจะต้องมีนะเวลาระหว่างทำงานเนี่ยคือหมายถึงว่าเฮ้ยเห็นไม่ตรงกัน
อืม อ่าใช่
นะอันเนี้ยคือ ที่สุดแล้วมันจะยังไง
ที่สุดแล้วในมุมผมผมก็จะให้น้องเป็นหลัก
อ่า
ให้น้อง
ให้น้อง
อ่าอ่า
คือสมมุติว่าในความรู้สึกผมผมอาจจะรู้สึกว่า ไอ้ลายเนี้ย มันอาจจะยังไม่สุดถ้าปรับอีกนิดนึงเนี่ยมันจะสื่อสารกว่านี้สมมติแค่ลายกีตาร์ลายเดียวเราทะเลาะกันลายกีตาร์ลาย
อ่า อ่าอ่า
อืม
อ่าอ่า
เดียวเงี้ย อีกนิดเดียวเองถ้าปรับสักโน้ตสองโน้ตนะมันจะป๊อปกว่านี้เลย
อ่า
ไม่ยอมอ่ะ
อ่ะไม่ยอมจะเอาอ่ะไม่เป็นไรเอาลองให้ลองและเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยพอมันมันเกิดความผิดพลาดเขาเรียนรู้
อ่า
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 แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาบอกตัวเองแหละว่าอันเนี้ย
อ่า
อยากให้ คนลอง ให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แนะนำคนที่กำลังจะจะสร้างงานอ่ะขึ้นมาใหม่ๆขึ้นมาบ้าง
ถ้าแนะนำน้องๆจริงผมว่า ให้ให้ลองทำแล้วก็ศึกษางานจากผู้พี่ๆเนี่ยเพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เกิดมาแล้ว มีความรู้เลย
อืมอืม
อ่า
อืมอืมอืม
มันคือจากการที่เราเป็นศิลปิน
อ่า
อยากทำเพลงเรียนรู้พี่ๆสอนสำหรับการเป็นนักดนตรี
อ่า
การเป็นศิลปิน อย่าไปมีอีโก้เยอะ
อ่า
ถ้าคุณมีอีโก้นั่นหมายถึงว่าความรู้ที่คุณจะได้จากพี่ๆที่เขามีประสบการณ์
อืม
มันจะไม่ได้
อืม
คุณต้องในมุมผมผมรู้สึกว่าผมมันจะผมจะเป็นเด็กที่คอยแบบพี่ทำไงฮะ
อ่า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 
พี่ครับ
เป็นนักเรียนตลอด
เป็นนักเรียนตลอด
อ่าอ่า
อ๋ออย่างนี้แหละครับเอาลองกลับไปทำอ๋ออย่างนี้แหละครับเอากลับไปทำถูกไม่ถูกดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่หลายองค์ประกอบครับไม่ใช่ว่าที่พี่ๆทุกคนพูดแล้วมันจะทำให้เราเพลงนั้นสำเร็จทั้งหมดมันไม่ใช่
อ่า
มันต้องเรียนรู้แล้วมันอยู่ที่จังหวะ
ขอบใจมากคนวันนี้ที่มาแล้วก็
ครับยินดีเลยครับ
ยังไงเราคง และอาจจะได้เจอกันอีกเรื่อยๆเราไม่รู้แหละแต่
เจอกันอีกครับผม ได้ครับ
เผื่ออาจจะนะ
ในมุมไหนก็ตาม
โอเค
โอเคก็ประมาณ
อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วแล้ว
ครับ
นี้นะ
ละเท่านี้